สวัสดีครับมารีวิวนะครับตัวนี้ครับเป็นพิณไฟฟ้านะครับรุ่น Small นะครับสีส้ม sunburst สวยๆนะครับอะไรสีเงินนะครับลูก volume สีดำนะครับ15 เฟส fingerboard แต้ดำนะครับเดี๋ยวฟัง sound นะครับตัวนี้เล่นได้1 sound นะครับผม อันนี้ราคา 3,590 นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถ add ไลน์มาที่ wutstudio01 นะครับ หรือว่าจะมาชมที่ร้านครับ ร้านวุฒิพิณช็อป by พิณร้อยเอ็ดนะครับ อยู่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ